สวัสดีครับ WI นี้ก็จะเป็นการ PM พัดลมแฟนนะครับ จะเป็นพัดลมขนาดใหญ่นะครับ พัดลมมันก็มีหลายชนิด แต่การ PM พัดลมนั้น <coughs> เราก็จะ PM ทั้งชุดนะฮะ มีทั้งตัวมอเตอร์ ตัว blower มีหลากหลายนะ มี Fresh Air นะ มี Exhaust Fan มี Pressurized Fan นะ ในตัวนี้ก็จะเป็น Fresh Air นะ Fresh Air Fan ก็คือใช้เติมอากาศนะครับ ในที่เห็นนี่นะครับ เห็นไหม อันดับแรกนะครับ เนื่องจากตัวนี้บางทีมันก็ไม่ได้เปิดมันไม่ได้เดินนะฮะ เราก็ต้องทำการเปิดเครื่องเพื่อทดสอบดูก่อนนะฮะ ดูฟังเสียงลูกปืนของ blower ฟังเสียงลูกปืน blower มอเตอร์ต่างๆนะครับ <coughs> ฟังเสียงลมต่างๆที่ออกไปนะฮะว่ามันปกติไหม เปิดเช็คดูก่อนดูสายพานด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการปิดเมนไฟฟ้านะนี่ก็เอาป้ายแขวนไว้ด้วยว่าเครื่องกำลังทำงานนะห้ามเปิดนะครับ ก็ป้ายยังไงก็ได้นะฮะอันนี้เป็นเครื่องชำรุด <laughs> ยังไงก็ได้ขอให้รู้ว่าเราช่างกำลังทำงานอยู่ ฉะนั้นเราก็ทำการถอดฝาครอบเห็นไหมสังเกตเวลาปิดใหม่ๆเนี่ยมันยังมีแรงเฉื่อยอยู่ blower มอเตอร์ก็ยังหมุนอยู่ แต่เรายังไม่ไปยุ่งข้างในนะ เราถอดฝาครอบก่อน ตัวนี้จะมีฝาครอบ อันนี้เป็นข้างในของตัว blower นะฮะ ข้างในตัว blower นี้ก็จะเป็นตัวพัดลมนะใบโบนะเดี๋ยวเราทำการล้างด้วย ขณะที่ช่างกำลังถอดฝาครอบอยู่นะฮะ <coughs> ต้องมีฝาครอบนะ ตัวนี้สำคัญนะฮะ ไม่มีไม่ได้นะฮะ เพราะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวป้องกันตัวกาด เวลามันทำงานมันมีแรงเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวมันจะ ดึงตัวเราเข้าไปก็อันตรายนะครับนี่ถอดฝาเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการทำความสะอาดตัวสายพานตัว พูเล่มูเล่ต่างๆนะฮะ ทำความสะอาด เช็ด ทั้งตัวมอเตอร์ตัวอะไรด้วยนะเช็ดทำความสะอาด หมุนหมุนดูขยับดูนะฮะมันสั่นมันคลอนไหม นะตรวจเช็คสายพานด้วยนะ ว่ามันหย่อนมันตึงไปไหมนะฮะมันพอดีไหมที่จริงก็จะมี ถ้าเราไม่ทราบเราก็จะเรียกว่าอะไรมีตัวเช็คสายพานด้วยนะฮะมีตัวเช็คสายพานด้วยแต่ใช้มือก็ได้นะครับ โดยประสบการณ์ของช่างอันนี้ก็เป็นการอัดจระบีนะครับ อัดจระบีด้วยเป็นตัวแบริ่งหรือลูกปืนแบบที่เป็นตุ๊กตาก็มีตัวอัดจระบีก็อัดจระบีด้วยนะครับ อัดจนตัวเก่ามันเริ่มปลิ้นออกมานะฮะอันนี้ก็เป็นการอัดจระบีปีหนึ่งอัดครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้อัดกันบ่อยๆนะครับ <coughs> จนตัวเก่ามันปลิ้นออกมานะฮะจะเห็นนะฮะ อัดจระบี เช็ดด้วยนะฮะเพราะเดี๋ยวมันหมุนแล้วมันก็อาจจะกระเด็น ทำให้มันเลอะนะฮะ เดี๋ยวก็จะทำการเช็ด ดูเบอร์สายพานด้วยนะฮะนี่ก็ต้องจดบันทึกไว้ใน check sheet นะฮะหมุนดูนะฮะอาจจะเบี้ยหมุนดูว่ามันลื่นไหม มันกึกกักกึกกักหรือว่ามันมี สภาพมันเปลี่ยนไปไหมอันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดนะจระบีที่มันปลิ้นออกมานะครับ เช็ดออกมาซะ จากนั้นตัวมอเตอร์นะฮะเราจะทำการ ก็จะมีการวัด โวลต์วัดแรงดันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำการ วัดค่าความเป็นชนวนของมอเตอร์นะฮะ ก็ทำการถอดออกมานะฮะบางมอเตอร์ก็จะเป็น ขั้วบางมอเตอร์ก็จะพันไปเลยเราต้องแกะออกมาวัดกับ ground นะฮะวัดค่าความเป็นฉนวนถ้ามันลงกาวมันก็จะดังมันก็จะขึ้นนะฮะหรือค่าเมกะโอห์มมันก็จะขึ้นมาว่าเท่าไหร่แต่ถ้ามัน ไม่ขึ้นเลยก็แสดงว่าโอเคมันไม่ค่าความเป็นฉนวนมันเยอะ เราจดบันทึกไว้ด้วยจากนั้นก็ทำความสะอาดตัวเครื่องแท่นเครื่อง นะครับตัว blower ฐานต่างๆนะฮะก็เช็ดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย รวมถึงข้อต่อลมต่างๆผ้าใบต่างๆนะมันมีชำรุดเสียหายไหมมันรั่วไหมนะมันจะรั่วก็ต้องตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ฐานสปริงที่รองเนี่ย มันปลิ้นไหมนะมันรองรับได้ไหมตัวยางยอยยางอะไรต่างๆที่รองนะฮะต้องตรวจเช็คด้วยนะครับผมเช็คฐานสปริงด้วย น็อตต่างๆมันคลายไหม เนี่ยตัว ท่อลมที่เป็นสังกะสี ต้องดูด้วยมันชำรุดมันรั่วไหมเวลาเปิดลมมันออกไหมนะครับ ผ้าใบมันขาดชำรุดไหมนะครับทั้งท่อทางดูดและท่อทางส่งนะครับ นะ แล้วก็ทำการล้างครับเราจะทำการล้างใบโบนะครับ ก็จะทำการฉีดล้างด้วยน้ำนะก็ฉีดไปนะครับ ใบโบบางเครื่องนะเราก็จะทำการเจาะรูไว้ด้านใต้เพื่อให้เวลาล้างน้ำน้ำก็จะไหลออกมาแต่ถ้าไม่ได้เจาะก็ไม่ต้องเจาะก็ได้นะฮะเพราะเดี๋ยวลมมันก็เหมือนมันจะเสียงดังเวลาเปิดมันจะมีลมมาดูดลมอะไร ก็ทำการล้างแล้วก็ ดูดเอาน้ำออกด้วยเครื่องดูดน้ำก็ได้นะครับ อันนี้เขาก็จะล้างนะครับ ทำการฉีดล้างฉีดให้ทั่วนะฮะ ฉีดให้ทั่วก็หมุนใบบัวไปด้วยฉีด อันนี้ก็สะอาดดีนะฮะไม่ได้สกปรกมากนะครับ เพราะพัดลมพวกนี้มันไม่ค่อยได้ใช้บ่อยยิ่ง pressurized fan เนี่ยถ้าไฟไม่ไหม้มันก็ไม่ทำงานนะฮะ แล้วก็จะไป PM นี่แหละฮะเราถึงลอง test มันนะฮะ พอล้างเสร็จแล้วก็ดูดน้ำนะ ดูดน้ำ ตัวนี้ไม่มีการเจาะรูไว้นะครับ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทำการเปิด test นะเปิดเมนไฟฟ้าแล้วก็เปิด test ดูนะการ test เราต้องดูด้วยฮะ ว่าสายพานที่เราใส่ไปนี่มันได้ alignment ไหม นะพูเล่มูเว่มูเล่พูเล่ต่างๆมันแกว่งไหมนะฮะดูฟังเสียงเวลาเปิดนะฮะฟังการสั่นสะเทือนแล้วก็มีการวัดกระแสไฟฟ้านะ3เฟสก็วัดทั้ง3เฟสได้เท่าไหร่ก็ทำการจดบันทึกไว้นะเทียบกับ nameplate ของมอเตอร์ นะครับ มีการ วัดค่ากระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ลงบันทึกนะมี check sheet ลง check sheet ลง logbook ลง service report นะแล้วแต่ เงื่อนไขนะครับ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเครื่องแล้ว ลงบันทึก แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น nameplate ของตัว blower นะครับ ฟังเสียงลมจากท่อถูดท่อส่งนะฮะว่ามันโอเคไหมมีรั่วมีอะไรไหมนะครับ จากนั้นก็ทำการปิดกาดหรือปิดฝาครอบนะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ